มีใครเคยลองจินตนาการถึงวาระสุดท้ายของชีวิตไหมคะ ในห้วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดับสิ้นลง อะไรคือสิ่งที่จะนิยามความเป็นตัวเรา คือศักดิ์ศรีที่เรายึดมั่น หรือคือลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่เราพยายามจะไขว่คว้าไว้ มันเป็นคำถามที่หนักอึ้ง และน่าแปลกที่บางครั้ง การแสดงออกซึ่งความกลัวตายอย่างที่สุด กลับนำมาซึ่งความตาย ในขณะที่การเผชิญหน้ากับความตายอย่างทะนงองอาจ กลับมอบชีวิตให้แก่เรา วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนไปยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้พิพากษา ณ เช้าวันหนึ่งที่หนาวเหน็บหน้าประตูเมืองแห่ฝือที่เพิ่งจะพังทลายลง เราจะไปเป็นสักขีพยานในการตัดสินชะตาชีวิตของยอดนักรบสองคน คนหนึ่งคือเทพสงครามผู้ไร้เทียมทาน อีกคนหนึ่งคือขุนพลผู้ภักดีแต่ดุดัน คนแรกคือ ลิปโป้ เทพสงครามผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี เมื่อถูกจับมัดสิ้นลาย เขากลับร้องขอชีวิตอย่างน่าเวทนา แต่อ้อนวอนเท่าไหร่ก็ยิ่งเร่งให้ใบมีดมาถึงคอเร็วขึ้นเท่านั้น คนที่สองคือ เตียวเลี้ยว ขุนพลใต้บัญชาของเขา เมื่อถูกนำตัวมาเบื้องหน้า กลับยืนหยัดท้าทาย ชี้หน้าด่าทอโจโฉผู้ชนะศึก และร้องขอความตายอย่างไม่เกรงกลัว แต่คำด่านั้นกลับกลายเป็นกุญแจไขประตูสู่ชีวิตใหม่ที่รุ่งโรจน์ยิ่งกว่าเดิม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อะไรคือตรรกะที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะสวนทางกันของมหาบุรุษผู้กุมชะตาของพวกเขาทั้งสองอย่างโจโฉ วันนี้เราจะไม่ได้มาตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่เราจะมาพยายามทำความเข้าใจสายตาของโจโฉ เราจะมาถอดรหัสปรัชญาการมองคนของเขา เพื่อค้นหาคำตอบว่า ระหว่างพลังที่ปราศจากหลักการ กับหลักการที่ทรงพลัง ผู้นำที่แท้จริงนั้น เขาเลือกสิ่งใด